สวัสดีครับนะนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม ลองมาซุ่มยิงปลาดูครับ มานั่งซุ่มปลาช่อนนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับผม หมายก็ที่ผมเคยมายิงประจำนะครับ แต่ไม่ได้มายิงนานแล้ว รู้จะมีตัวให้ยิงเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับผม ไปครับนั่นนะ ย้ายต้นกันดีกว่านะครับ ก็ยิงยิงปลาช่อนไปรอบนึงนะครับยิงไม่โดน เงียบเลยครับทีเนี้ย ย้ายต้นครับ ครับนะนะ ผมก็ย้ายมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ รถ รถวิ่งบ่อยครับ ย้ายมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับตอนนี้มีตัวเปล่า แต่ลมเริ่มมาแล้วครับลม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับ น่ามีตัวนะ เลยครับนะนะ ขึ้นใต้ตีนเลย ตัวเล็กเกินครับ ปลาช่อน ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดวะ ครับนะนะ มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ตอนนี้จะจะสี่โมงแล้วครับ ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย จะกลับแล้วครับสี่โมงแล้ว ได้ยิงปลาตัวเดียวนะครับ ได้ยิงปลาช่อนตัวเดียวก็ยิงไม่โดน ยิงตั้งแต่ต้นแรกแล้วนะครับ มาต้นนี้ก็เจอปลาช่อนเล็กตัวเดียว เงียบครับ ไปครับกลับดีกว่า ไม่ work แล้ววันนี้ คอกปลาช่อนมันเยอะนะครับ เจออยู่สองสามคอก ช่วงนี้ปลากำลังมีลูก ครับผม กลับดีกว่าครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ